สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาเก็บเห็ดเนาะเห็ดไข่อยู่วัดป่าด่านเม็ก มากับครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์เพิ่นเห็นดอกใหญ่เนาะครับเนาะ มาส้มกันครับ โอ้บ่ได้เอาคู่มานำ ครับครับมีแต่ดอกใหญ่เนาะ
อยู่เป็นแปลนบ่ได้อยู่
ครับดอกหมกใหญ่เลย สองดอกครับ ครับเห็ดไข่ใหญ่ เห็ดไข่ใหญ่เห็ดไข่ใหญ่ เห็ดไผ่ก็อร่อยเนาะเห็ดไข่ มื้อนี้ก็มาแต่ไปรับงานอยู่วัด วัดภูกระโลนอยู่ทึ่ง บ้าน นกกรุงธรรมาเนาะครับผมก็กลับมา อาจารย์ได้ว่าเห็ดก็พอได้อยู่ว่าซั่น เห็ดพอได้ก็เลยพากันย่างเลาะเนาะก็พอดีเห็นอีดีเนาะครับเนาะ พอดีได้ดอกบักใหญ่อีดี ครับมาเบิ่งหม่องมันเคยออกเนาะครับเที่ยออกทางนี้นำ แต่ก่อนๆก็เคยได้อยู่ทางนี้นำอยู่ ย่างเลาะทาง ครับแต่ก่อนแต่เก่าก็มาหาอยู่เลาะนี้อยู่เนาะ มันเคยออกอยู่ ครับแต่ก่อนก็ไปอยู่เลาะนี้เนาะ อยู่เลาะแถวนี้แต่ก่อน ครับเห็ดไข่ใหญ่เห็ดไข่ใหญ่
หาตรงต้นบกกับทางลง มันแห้งคัก
อยู่ป่าสักหรือว่าตะเก่า ครับครูบาอาจารย์พ่ออีกเนาะ พี่ครับดอกใหญ่ว่าซั่น นี่ครับนี่ครับดอกใหญ่ว่าซั่น โอ้ยสามดอกแล้ว ครับ สามดอกใหญ่เนาะ
โอ้ยเฮ็ดละโงกเป็นมันอันเที่ยงเฮแล้ว
เห็ดละโงก
เออคนบ่มาเบิ่งหลาย
โอ้ยคือเสียดาย
นี่แต่มันเหี่ยวลงแล้วมันเลย หามันกันน่ะหามันมี
อืม
หมู่มัน
เห็ดละโงกขาวมันเหี่ยวเนาะครับเนาะ
คนบ่ได้ลงมา
เหี่ย เห็ดละโงกขาวมันเหี่ยว มันออกดีคือยังเห็ดแถวนี่
กิน
เห็ดละโงกแถวนี่ออกที่ดี พอดีแล้วปล่อยไว้มันเป็นเสียเน่า วางสองสามมือก็ที่ได้กินอยู่ขันมันมา ครับนี่ก็เลาะหาเห็ดเนาะครับเนาะ เบิ่งหันก็เอาเห็ดไข่ไปไว้แล้ว พออีกแล้วครับพออีกแล้ว สองดอก เบิ่งหันก็ไปไว้รถแล้วเนาะซุ่มได้เบิ่งหัน เดี๋ยวแอดติพาท่านผู้ชมส้ม หาเห็ดไปเรื่อยเนาะ ยังอีกหลายหม่องอยู่ที่มันเคยออกแต่ละหม่องแอดบ่ทันได้ไปหาเลาะเนาะเดี๋ยวติพาเลาะไปเบิ่งว่าเทียนมีอีก คือ ช่วงบางหันก็ มาแตะพูนข้างภูกระโดนเนาะ กับถ้ำภูถ้ำสายสายบาทเนาะเพิ่นว่าเนาะ ไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวภูถ้ำสายบาท เพราะว่า อาจารย์ครูบาอาจารย์โอ้พ่ออีกแล้วครับ ครูบาอาจารย์เพิ่นว่าอยากได้ปั้นพระเนาะหน้าตักสอง เม็ด สององค์ ก็เลยไปรับงานไว้เนาะ ที่วัดภูกระโลนอยู่ หนองกรุงธรรมาเนาะครับ หนองกรุงธรรมา ครับพ่ออีกแล้วเนาะ บาดนี้กลับมาฮอด วัดป่าด่านเม็กอาจารย์เลยพาเขามาหาเลาะเห็ด เพิ่นว่าคนบ่ทันได้เข้ามา สองสามมื้อแล้วว่าซั่น บางหันคนก็ได้หลายอยู่ บาดมันก็ยังเหลืออยู่เนาะครับเนาะยังเหลือยังรอดอยู่ ครับพาเก็บไปเรื่อยนำกันครับ ครับพออีกแล้วเนาะเดี๋ยวไปไกลมันคงที่มันเห็ด ละโงกคือเห็ดหยังก็บ่จักเนาะครับ โอ้เห็ดไข่เห็ดไข่มัน เห็ดไข่แก่เนาะครับเนาะ พออีกแล้วครับเห็ดไข่ เห็ดไข่แก่ เห็ดไข่มันก็อยากแก่แล้วเนาะสูงอายุแล้ว ครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับเด้อ อย่าลืมอย่าพลาด งวดนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะ วันที่หนึ่งกรกฎาคม อาจารย์อยู่วัดป่าด่านเม็กเพิ่นไห้เนาะครับเนาะ เพิ่นไห้ก็คือว่า เจ็ดสองว่าซั่น เจ็ดสองก็มี เจ็ดสองกับเก้าสี่เนาะท่านผู้ชม อาจารย์เพิ่นพาไป อาจารย์อยู่วัด วังน้ำเย็นเพิ่นก็บอกคือกันเนาะ อยู่วังน้ำเย็นก็คือ สี่ศูนย์อาจารย์อยู่วังน้ำเย็นเพิ่นได้เนาะ ครับพามาเก็บเห็ดครับ ครับจักสิแม่นเห็ดหยังเนาะครับพี่น้องขาวๆนี่ ดอกหนึ่ง เห็ดแป้งบ่นี่ ครับคงสิเป็นเห็ดแป้งเนาะ เห็ดหยังก็เตี๋ยวหมดเนาะครับ ว่าแต่ว่ามันเห็ดอ่างาก เห็ดอ่างากจังบ่เอาเนาะ ครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมยังมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อผู้เข้ามาชมในช่องสังวาลงานปั้นเนาะ ขอให้ร่ำร่ำรวยถือเลขถือหวย งวดวันที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมมาลุ้นหวยรัฐบาลนำกัน ครับนี่ก็คือปั้นไว้เนาะ ครับอย่าลืมนะครับเด้อสี่ศูนย์กับ สี่ศูนย์ อาจารย์ว่าเก้าเก้าสองเก้าสี่ก็มีเนาะ อาจารย์ด่านเม็กแต่ว่าอาจารย์วังน้ำเย็นว่าสี่ศูนย์นาะครับเนาะ สวัสดีครับ